สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมฟิวนักบิดนะครับ ผมจะมาอัปเดตโครงจักรยานที่เครื่องผมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่มันไม่เอาโช้คหน้าคู่เดียว อันนี้มันเป็นโช้คหน้าคู่ นี่ทำแค่แฮนด์ก่อน ถ้าเสร็จแล้ว มันจะเป็นเนี่ย พอตอนนี้เสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย ครับ อันนี้ไม่ใช่เบรกนะ นี่คลัตช์นะครับนะ อันนี้เบรก อันนี้อุปกรณ์เครื่องมือออกทริป มีถังน้ำมัน อันนี้สเตอร์ล้อ อันนี้โช้คซูซูกิ อันนี้คาบู คาบูเดิม เครื่องซื้อลาซาด้ามานะครับ อันนี้ครับข้อแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องฟิวนักบิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ